JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวโครงสร้างดีเลยนะคะ อยู่ในอำเภอกระนวนค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด 85 ตารางวาค่ะ พื้นที่กว้างๆทำเลดีๆนะคะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอค่ะ อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้โรงพยาบาลด้วยนะคะ ราคา 1,590,000 บาทค่ะ ราคานี้คนซื้อไปโอนเองนะคะ ฟรีค่าดำเนินการเช็คเครดิตให้เช็ควงเงินกู้ให้ ยื่นกู้ให้นะคะ โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไม่คิดค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 85 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องพระ 2 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ และแถมแอร์ให้ 2 ตัวค่ะ มีผ้าม่าน มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีถังเก็บน้ำและปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ อยู่ใจกลางอำเภอกระนวนเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนน้ำพองนะคะ 300 เมตรค่ะ ราคา 1,590,000 บาทนะคะ บ้านสภาพดีค่ะ ถึงจะเป็นบ้านมือสอง แต่ก็เรียกว่าราคาไม่แรงนะคะ สมน้ำสมเนื้อ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ทำเลดีด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจค่ะ หรือว่าเป็นท่านหนึ่งที่มองหาซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ลองเข้าไปชมพื้นที่กันดูนะคะ เผื่อถูกใจค่ะ ติดต่อนัดหมายและสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรและชื่อ Facebook ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ